อยู่กัน ฉันเพื่อน ความต้องการทางธรรมชาติระหว่างสามีภรรยานั้น ไม่ได้ถือว่าเป็นวิบากกรรมอะไร แต่เพราะเป็นคู่บุญคู่บารมีกันมา แล้วมนุษย์ ก็ต้องเกิดมาจากบิดามารดาไม่ใช่จากกระบอกไม้ไผ่ ความต้องการทางธรรมชาติระหว่างสามีภรรยานั้นไม่ได้ถือว่าเป็นวิบากกรรมอะไรแต่เพราะเป็นคู่บุญคู่บารมีกันมา และมนุษย์ก็ต้องเกิดมาจากบิดามารดาไม่ใช่จากกระบอกไม้ไผ่ จะเกิดแบบอัณฑชะหรือในฟองไข่ก็ไม่ได้ เกิดแบบโอปปาติกะคือเกิดแล้วโตทันทีก็ไม่ได้ เกิดแบบสังเสทชะหรือเกิดในเหงื่อใครก็ไม่ได้ เกิดได้แต่แบบชลาพุชะคือเกิดในครรภ์มารดา เมื่อต้องการมีบุตรจึงต้องอาศัยการมีความสัมพันธ์ทางกายกันเพียงอย่างเดียวในฐานะที่เป็นคู่บุญคู่บารมีกัน ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการประพฤติพรหมจรรย์ เราก็ต้องปรึกษาหารือกันให้ดีว่าควรทำเช่นไร โดยมีตัวอย่างจากในอดีตของมหาอุบาสิกาวิสาขา นางวิสาขาเป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ขวบ ต่อมาได้แต่งงาน แม้ท่านจะเป็นพระอริยบุคคล เมื่อท่านต้องครองเรือนก็ทำหน้าที่ภรรยาที่ดี และมีลูกถึง20 คน เป็นชาย10 คนหญิง10 คน เพราะนางวิสาขาท่านเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ดีท่านแยกแยะออกระหว่างกายมนุษย์กับเรื่องธรรมเนียมปฏิบัติของสามีภรรยา ที่ถูกศีลถูกธรรมถูกขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมอันดี มีสามีภรรยาเดียวแล้วก็ถูกกฎหมายท่านถือว่าเป็นเรื่องของกายมนุษย์ เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของทั้งสามีภรรยา แม้ว่าท่านจะต้องเป็นถึงพระโสดาบัน เพราะฉะนั้น เราก็ต้องปรึกษากับคู่ครองให้ดี บางคู่สามารถทำได้ ถ้าทั้งสองมีความเห็นตรงกันว่าเราจะประพฤติพรหมจรรย์หลังจากมีบุตรกันมาแล้วได้เป็นพระอรหันต์ในบ้านเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพรหมของลูกแล้วมีผู้สืบสกุลแล้วตกลงกันว่าต่อจากนี้ไป เราจะอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้อง มีอีกตัวอย่างหนึ่งคือนางภัททกาปิลานีกับปิปผลิมานพ ท่านอยู่ร่วมกันเป็นสามีภรรยากันมานับแสนชาติ ไม่เคยพลัดพรากจากกันเลยเป็นสามีเดียวภรรยาเดียวกัน อย่างนี้ตลอดแสนชาติต่อเนื่องกัน สร้างบารมีร่วมกันมา ในอดีตชาติบวชเป็นฤาษีก็บวชพร้อมกัน ทำญาณสมาบัติให้บังเกิดขึ้นไปเกิดอยู่ในพรหมโลก พอบารมีเต็มเปี่ยมก็จุติลงมาจากพรหมโลกเป็นมนุษย์รุ่นหนุ่มสาวมีความปรารถนาจะประพฤติพรหมจรรย์ แต่บิดามารดาของทั้งสองฝ่ายอยากให้แต่งงานกัน ก็ไม่ขัดใจจึงแต่งงานกันโดยตกลงกันว่า จะแต่งเพียงแค่ในนามแต่อยู่ร่วมกันฉันพี่น้อง เวลานอนก็นำเอาพวงมาลัยดอกไม้มาอธิษฐานจิตร่วมกันว่า ถ้าใจเรามีความรู้สึกฉันสามีภรรยาก็ให้ดอกไม้เหี่ยว แต่ถ้าหากไม่มีก็ขอให้ดอกไม้สดชื่นตลอด แล้วก็วางไว้ตรงกลางระหว่างทั้งสองท่าน ปรากฏว่าดอกไม้สดชื่นตลอด และในที่สุดเมื่อบิดามารดาของทั้งสองฝ่ายเสียชีวิตก็ตัดสินใจออกบวชด้วยกันทั้งคู่ เวลาแยกกันไปออกบวชฝ่ายหญิงได้เดินเวียนประทักษิณปิปผลิมานพ3 รอบ ให้ศีลให้พรกันเพื่อแยกทางกันไปทำพระนิพพานให้แจ้ง จากนั้นได้มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเป็นอัศจรรย์ ทั้งคู่ได้ออกบวชเป็นภิกษุและภิกษุณี และบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ หรืออีกเรื่องหนึ่งคือนางอุตราซึ่งท่านอยากจะทำบุญแต่ก็ไม่อยากให้บกพร่องในการทำหน้าที่ของแม่บ้าน จึงขออนุญาตสามี แต่สามีนั้นเกรงว่าขาดภรรยาแล้วจะว้าเหว นางอุตราจึงไปว่าจ้างนางสิริมาคือหญิงงามเมืองก็คือนางโสเภณี ซึ่งเป็นที่ยอมรับของมหาชนแล้วว่า ใครจ่ายเงิน 1,000 กหาปณะก็ครอบครองนางได้คืนหนึ่ง มาปฏิบัติสามีของตนเป็นการชั่วคราว7 วัน จากนั้นฝ่ายภรรยาก็เลี้ยงพระได้ประพฤติพรหมจรรย์ในช่วงนั้นถ้าใครไม่หึงหรือเรียกว่าใจกว้างก็เอาแบบของนางอุตราซึ่งก็ต้องศึกษาว่าจะเลือกแบบใดต้องลองหารือกัน เพราะบางทีภรรยาเข้าวัดแล้วมีลูกด้วยกันแล้วอยากศึกษาธรรมเกิดเบื่อหน่ายในสิ่งเหล่านี้ แต่ผลไม้สุกไม่พร้อมกัน ฝ่ายชายอินทรีย์ยังอ่อน ยังตามไม่ทัน ตรงนี้อาจทำให้เกิดความหงุดหงิดใจ เราก็ต้องศึกษาว่าอยู่ประเภทไหน บางคู่ทำได้ บางคู่ก็ยาก ถ้าจะประพฤติพรหมจรรย์ก็ทำกันก่อนแต่ง แล้วมาบวชเสีย ถึงจะถูกหลักวิชา แต่ถ้าหากแต่งงานกันแล้ว ต้องเข้าใจว่าเราพร้อมเสมอ ที่จะมีความสัมพันธ์แบบสามีภรรยาตามธรรมเนียมปฏิบัติ มีเหมือนกันที่ภรรยาอยากประพฤติพรหมจรรย์ แต่ไม่อยากให้สามีมีภรรยาน้อย ก็เป็นทางมาแห่งปัญญาเหมือนกัน เราก็ต้องหาทางออกอย่างอื่น เช่น เราอาจเลือกวันที่จะถือศีลแปดประพฤติพรหมจรรย์ เช่นวันพระ ก่อนวันพระ หลังวันพระ วันที่ตรงกับวันเกิดหรือวันอื่นๆเป็นต้น แล้วธรรมเนียมปฏิบัติจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าทำได้อย่างนี้แล้ว ถือว่าเป็นการฟื้นฟูวันโกนวันพระอีกด้วย ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีใครให้ความสำคัญ ให้เราลองหารือแล้วก็ตัดสินใจกันดู เพื่อให้เกิดเป็นครอบครัวสวรรค์